บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ยอมรับนะจำนวนหนึ่ง ตอนนั้นอาจจะไม่ลงทางลัด <coughs> มีสมาร์ทโฟน
ครับ
แต่เกิดความไม่เชื่อมั่น หรืออาจจะเกิดความหมั่นไส้ แต่ตอนนี้เห็นว่าคนอื่นได้ก็อยากจะได้ ก็จะเข้ามาสวมการไม่มีสมาร์ทโฟนใช่ไหม
อาจจะเกิดขึ้นได้แต่อย่างที่ได้เรียนเนี่ยมันก็อาจจะมีความจำเป็นจะต้องตรวจสอบในเรื่องของการมีหรือไม่มี
ว่าคุณไม่มีจริงหรือเปล่า
นะครับ ใช่เราจะพยายามหากลไกอยู่กำลังคุยกันอยู่ในเรื่องของกลไก
เพราะฉะนั้นบทสรุปคือให้แน่ไม่มีสมาร์ทโฟน
เฟส3มาแน่นอนร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐหรือว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนวันไหนนะคะมีความชัดเจนแล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วก็แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่2เฟสที่3เงินเข้าวันไหนเฟสที่3เดินหน้าอย่างไรมีความชัดเจนในเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญดาวน์โหลดแล้วก็เช็คสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะเช็ครายชื่อได้เลยรู้วันโอนเงินเข้าบัญชีแล้วและทีนี้โอนเงินไม่สำเร็จค่ะยังคงไม่ได้รับเงินพร้อมเพื่อนแก้ไขข้อมูลแล้วก่อนที่จะโดนตัดสิทธิ์จะได้รับเงินวันไหนเดี๋ยวเราไปตามค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศการแจกเงิน 10,000 บาทเป็นเป้าหมายของทุกกลุ่มที่รอการช่วยเหลือจากทางภาครัฐล่าสุดวันนี้พี่น้องประชาชนใจจดใจจ่อที่จะรอรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนค่ะในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการและยังไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเลยจำนวนไม่น้อยเลยนะคะคุณผู้ชมที่รอคอยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐคนไม่มีสมาร์ทโฟนจะเปิดให้ลงทะเบียนวันไหนได้เงินเมื่อไหร่จ่ายเป็นเงินสดหรือว่าเงินดิจิทัลค่ะก็ใกล้จะเข้าถึงในส่วนของการจ่ายเงินในเฟสที่2แล้ววันนี้ค่ะนั่นมีข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ผมไม่ทราบว่าท่านทักษิณท่านได้พูดอะไรนะครับ แต่ว่าขณะนี้เงินดิจิทัลวอลเล็ตเราได้จ่ายงวดที่2แล้วนะครับ วัน27เนี่ย27 มกราเนี่ยนะครับก็น่าจะจ่ายก็ใช้คน <coughs> ประมาณ3ล้านคน <coughs> ก็เงินประมาณ 30,000 ล้านบาท แล้วก็ยังเหลืองวดที่3งวดที่3เนี่ยทางกระทรวงการคลังเขาก็ได้ประชุมวางแผนแล้วก็เตรียมที่จะประกาศ ซึ่งก็เป็นที่รับรู้กันทั่วไปนะครับว่าเฟสที่3เราจะจ่ายประมาณไตรมาสที่3ก็เวลาก็ใกล้เคียงนะครับแต่ว่าจะตรงไหนก็ยังไม่ได้สรุปชัดเจนก็ประมาณ15ล้านคนเป็นงวดที่ขึ้นทะเบียนไว้รอนะครับก็คงแค่นี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
กันไหมที่บอกว่าจะได้ช่วงมีนาเมษาท่านว่ายังไงคะ
ใกล้เคียงครับก็อย่างที่บอกเราก็พัฒนาระบบแล้วก็ เดินหน้าไปได้มากแล้วนะครับเท่าที่รับทราบจากทางหน่วยงานที่รับผิดชอบ นะครับตัวระบบน่าจะพร้อมทดสอบ กุมภามีนาเนี่ยช่วงนี้นะครับแล้วก็จะได้เห็น ถึงประสิทธิภาพหากมีความพร้อมเนี่ย ก็ไตรมาส2ก็น่าจะเดินหน้าได้ครับกำลังพยายามทำงานให้เร็วที่ ยังจะมีการทำไม่ใช่ครับไม่ใช่ตกสิทธิ์ครับ ส่วนหลักเนี่ยคือเสียชีวิตครับ <laughs> ครับไม่มีโอกาสแล้วครับส่วนหลักคือเสียชีวิตไปราว 17,000 กว่าคน ที่เหลือก็เป็นรายละเอียดอื่นๆซึ่งกลุ่มนี้ที่ ไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบนี้เด็ดขาดครับ ครับผมไม่ใช่เราไปตัดสิทธิ์เขาครับ <laughs>
ก็คือคนที่ลงทะเบียนไว้คือได้รับสิทธิ์
ใช่ครับก็ที่ลงทะเบียนไว้และ เข้าเกณฑ์ นะครับก็ถือว่าได้รับสิทธิ์ครบทุกคนการดำเนินการตอนนี้ทางกรมบัญชีกลางพร้อมนะครับวันที่27เราก็จะเดินหน้าโอนเงินก็ในช่วงนี้วันที่22เนี่ย ตรวจสิทธิ์ในระบบ ทางรัฐนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ตรวจดูว่าท่านเนี่ยไปที่ธนาคารถ้าท่านเนี่ยผูกกับพร้อมเพย์เรียบร้อยมันก็จะเข้าบัญชีของท่านโดยอัตโนมัติหากไม่สำเร็จทางกระทรวงการคลังยังจะทำการรีทรายคือทดสอบโอนซ้ำเนี่ยเหมือนเดิมครับ3รอบนะครับอีก3เดือนนะครับก็จะจบสิ้นหากไม่เรียบร้อยก็ถือว่าสละสิทธิ์ไป
นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสียงการสัมภาษณ์สดจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะจากรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของคุณสรยุทธสุทัศนจินดานะคะที่สอบถามคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ด้วยเดี๋ยวเราไปตามค่ะ
รับนะจำนวนหนึ่ง ตอนนั้นอาจจะไม่ลงทางลัด <coughs> มีสมาร์ทโฟน
ครับ
แต่เกิดความไม่เชื่อมั่น หรืออาจจะเกิดความหมั่นไส้ แต่ตอนนี้เห็นว่าคนอื่นได้ก็อยากจะได้ก็จะเข้ามาสวมการไม่มีสมาร์ทโฟนใช่ไหม
อาจจะเกิดขึ้นได้แต่อย่างที่ได้เรียนเนี่ยมันก็อาจจะมีความจำเป็นจะต้องตรวจสอบในเรื่องของการมีหรือไม่มี
ว่าคุณไม่มีจริงหรือเปล่า
นะครับ ใช่เราจะพยายามหากลไกอยู่กำลังคุยกันอยู่ในเรื่องของกลไก
เพราะฉะนั้นบทสรุปคือให้แน่ไม่มีสมาร์ทโฟน
นั่นแหละค่ะยืนยันว่าในส่วนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะเปิดให้ลงทะเบียนแน่นอนและขณะเดียวกันค่ะนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าล่าสุดว่าพี่น้องประชาชนในเฟสที่2ที่มีการดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วจะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้แน่นอนและยืนยันไม่เปลี่ยนแปลงในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่3ในส่วนของเฟสที่2ใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจะมีการจ่ายซ้ำรอบเก็บตกทั้งหมด3รอบซึ่งในส่วนของพี่น้องประชาชนจะต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยการจ่ายซ้ำครั้งที่1วันที่25 กุมภาพันธ์ 2568 รอบการจ่ายซ้ำครั้งที่ 2 วันที่ 25 มีนาคม 2568 และรอบการจ่ายซ้ำครั้งที่ 3 วันที่ 23 เมษายน 2568 นั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะคือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝาก และนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันชัดเจนว่าเฟส 3 เดินหน้าต่อแน่นอนค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ